ครับสำหรับแนวทางในการผูกผ้าขาวม้าปม ถนนผ้าขาวม้าศรีบุญเรืองนะครับสำหรับหมู่บ้านที่มีผ้าขาวม้าแล้วนะครับผ้าขาวม้าหนึ่งผืนนะครับเราหยิบชายนะครับแล้วก็ มาพับนะครับ พับชายนะครับแล้วก็ และเหลือชายไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาฝ่ามือวัดนะครับได้หนึ่งฝ่ามือนะครับ ใช้ผ้าขาวม้าสองผืนนะครับ ใช้ผ้าขาวม้าสองผืนในการทำนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ ให้เหลือไว้ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ ให้เป็นห่วงอย่างนี้นะครับแล้วก็มาประกบกันใช้ หนังยางนะครับ ในการมัด มัดติดกันนะครับเพื่อความสะดวกเพื่อความง่ายนะครับไม่ต้องใช้ลวดนะครับ ก็จะได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มาคลี่ออกนะครับ คลี่ออกเป็นดอกนะครับ ในการต่อกัน มันก็จะเป็นดอก แบบนี้นะครับเราก็ทำแบบนี้ต่อๆกันไปเรื่อยๆทุกผืนนะครับต่อกันนะครับเพื่อเป็นแนวทางในแต่ละหมู่บ้านให้ทำแบบนี้นะครับหรือว่า ใครมีไอเดียสวยๆก็ ทำได้นะครับ โดยเฉลี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ผืนต่อไปแล้วก็ มาทำเหมือนเดิมนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับก็ต่อกันนะครับผืนที่สามที่สี่ไปให้ยาวที่สุดนะครับในแต่ละหมู่บ้านที่หาผ้าขาวม้ามาได้นะครับ
เปลี่ยนก่อน
นี่ผูกกันยังสิเตีย
ได้ไหม เนี่ย เป็นลูกซื้อบ่โอ้
แล้วผู้ช่วยมาลง เอามาพี่ก็ได้นะ
ครับแบบนี้นะครับง่ายๆนะครับ แล้วก็คลี่ออกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ผ้าขาวม้า ที่ต่อกันยาวๆนะครับแต่ละหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ไปรวมกันที่อำเภอศรีบุญเรืองของเรานะครับ
ลวกเป็นลวกมันตัว
แต่ละชุมชนนะครับได้ผ้าขาวม้าที่ต่อกันยาวแล้วนะครับเมื่อเอาไปรวมกันที่ถนนศรร่วมมิตรนะครับถนนผ้าขาวม้าศรีบุญเรืองของเรานะครับเมื่อจุดที่เขากำหนดไว้จะผูกผ้าขาวม้านะครับเป็นเสาไฟฟ้าหรือว่าที่เขากำหนดไว้นะครับเราจะไปผูกไว้ประมาณนี้นะครับให้มันหย่อนนะครับแต่ละเสานะครับ แล้วก็ช่วงระหว่างเสาก็จะเป็นความยาวออกไปนะมีลวด ดึงไว้ให้ไม่ไม่หย่อนนะครับแต่ว่าแต่ละเสาก็จะจะประมาณนี้นะครับจะให้หย่อน ปมผ้าขาวม้าอย่างนี้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับ